ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านก็ด้วยนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมเลยนะครับนะ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันกับเกมตายอย่าง All Star Tower Defense กันเหมือนเดิมอีกแล้วนะ เออ
แกไม่มีสิทธิ์มาเรียกฉันว่า
เกมตาย เย่ <laughs> ซึ่งนั่นแหละนะ ในวันเนี้ยเกมมันมีอัปเดตเล็กเข้ามาเว้ย ซึ่งอัปเดตที่มันอัปเดตเข้ามาคือหลักๆก็คือไอ้ไข่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเปิดตัวละครได้เนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันทีหลังเนาะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูตัวที่มันอยู่ในตู้ตัว อีโว จากตัวเก่าแล้วก็ตัวที่เป็นโค้ดกันเนาะ โอเค ซึ่งตัวละครที่เราจะมาดูกันก็คือมีเจ้า Saber นะ จากเรื่อง Fate เนาะ แต่ไม่รู้นะว่าภาคไหนนะ ซึ่ง Saber ที่เรามีคือเวลร้อยยี่สิบสี่นะ แล้วก็เจ้าตัว Isagi นะ น่าจะชื่อ Isagi เนาะ จากเรื่อง Blue Lock มั้ง เออ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ซึ่งมันเป็นตัวละครที่ได้จากตู้ เออ ลืมบอกไปว่าไอไอเนี่ย Saber เนี่ยได้จากตัว อีโว เนาะ อีโว ห้าดาวขึ้นมานะ มีในตู้ไหมไม่รู้เพราะว่ายังไม่เห็นเนาะ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่จะมาดูก็คือเจ้าอัม Tohru นะ จากเรื่องเมดมังกรเนาะ จำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้อะเออ <laughs> นั่นแหละนะ ซึ่งเมดมังกรเนี่ยได้ เอ้ยไม่ใช่เมดมังกร เจ้า Tohru เนี่ยมันได้จากโค้ดของแบมสปอตเนาะ เดี๋ยวทิ้งโค้ดของอัปเดตนี้ไว้ให้ตรงคอมเมนต์เนาะ เออ นั่นแหละนะ ก็นั่นแหละเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูเจ้าสามตัวนี้เนาะ ไหนๆมันก็เป็นตัวที่น่าจะไม่ค่อยมีอะไรนะ เราก็เลยยำรวมกันแม่งไปเลยเนาะ เออ ก็เดี๋ยวไอ้สามตัวนี้จะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยละกันเนาะ let's go ก็โอเคนะ เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไอ้เจ้าตัวละครทั้งสามตัวนี้มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็เดี๋ยวเริ่ม เดี๋ยวขอเริ่มจากเจ้าอ่ำ Saber ก่อนละกันเนาะ เออ เดี๋ยวไปดูโมเดลมาละกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ ไป ก็สำหรับโมเดลของ Saber เนาะ มันก็ เอ่ม มันก็เท่นะ มันเป็นชุดเกราะดำๆอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะ ต้องบอกเลยว่ากูไม่เคยดู Fate สักภาคเลย แต่ที่แน่ๆกูชอบเจ้าเนโกอาร์คนะ ไม่แน่ใจว่ามาจากเรื่อง Fate ไหม แต่ที่รู้กูชอบตัวนั้นมากเลย เออ อย่างเงี้ย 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 เออ นั่นแหละ เออ นอกเรื่องอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละสำหรับโมเดลของ Saber เนาะ มันก็ดูเท่ดีนะ ตรงปลอกแขนเนี่ยมันมีเหมือนเกราะเนาะ แต่ติดตรงที่ว่าทำไมตัวมันเป็นแค่ชุด พี เอ็น จี ล่ะ เห็นปะ มันไม่มีสามมิติสามมิเตอร์อะไรออกมาเลยเนาะ แต่ว่าก็ยังดีหน่อยนึงที่โมเดลมันไม่ได้ยืนนิ่งๆ มันยังขยับแขนขยับดาบอะไรนิดนึงเนาะ เออ ก็ประมาณนี้โมเดลก็มันก็ไม่ค่อยมีอะไร ไม่รู้จะพูดยังไงนะสำหรับโมเดลของมันเนาะ เออ ก็ประมาณนี้สำหรับโมเดลนะ เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์เลยละกันเนาะว่าจะเป็นยังไงเนาะ ไป ก็โอเคนะสำหรับค่าวางของเจ้า Saber เนาะอยู่ที่ห้าร้อยนะ เออ วางเลยนะ ปุ๊บ ก็โอเคเนาะ damage ต้นของเจ้า Saber คือ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย เนาะ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ แปด วินะ แล้วก็ระยะอยู่ที่ ห้าสิบ เนาะ ซึ่ง Saber ที่เรามีเนี่ย คือเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะ แล้วก็ลืมบอกไปว่ามันตีต้นเป็น circle เนาะ เออ ท่าแรกก็ตามสูตรตัวละครถือดาบเนาะ ก็คือการปัดดาบใส่มอนนะ เนี่ย เฮ้ย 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 เดี๋ยวก่อน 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 เมื่อกี้คืออะไร เมื่อกี้คืออะไร ปึ๊บ เฮ้ย ทำไมมันเปลี่ยนชุดอ่ะ คือเราไม่เคยดูเฟสแล้วกูก็ไม่รู้ด้วยว่ามันคืออะไรนะ เหมือนมันจะเปลี่ยนร่างแล้วเข้าไปฝันปะเออเนี่ย สลับตัวแล้วก็เข้าไปฝันเนาะ เฮ้ยเท่ว่ะ เออ ก็ท่าแรกประมาณนี้นะ เดี๋ยวอัพต่อแล้วกัน ปุ๊บ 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 ก็โอเคนะ ขั้นต่อไปเนาะ เปลี่ยนชื่อท่าเป็น Destructo Beam เนาะ เออ อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ปุ๊บ ก็เปลี่ยนการโจมตีเป็นแบบ Circle นะ แล้วคราวนี้มี เอ โอ อี แล้วก็ Circle อะไรก็ไม่รู้ผสมกันมั่วหมดเลยนะ เฮ้ย คือท่าอะไรอ่ะ ยิง beam เหมือน บีดเลยอ่ะ ก็ยังคงแบบสลับตัวเหมือนเดิมนะ แล้วก็ยิง เฮ้ย เดี๋ยวก่อน แอนิเมชันไม่ตรงกับมือป่ะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ แปลงร่างปุ๊บ เปลี่ยนชุดเกราะ กางแขนแล้วแสงเลเซอร์ค่อยพุ่ง โอ้โห เรียบร้อย แอนิเมชันเผา แอนิเมชันเผาอีกแล้ว เมียว อันนี้ดู หรือว่ามันในเรื่องเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ก็ไม่รู้ เออ เดี๋ยวอัพต่อแล้วนะ ปึ๊บ โอเค ขั้นต่อไปชื่อว่า Destructo Crash นะ เออ ไป ก็เปลี่ยนการโจมตีเป็น Circle นะ ค่อนข้างใหญ่เลย โอ้โห ก็คือพุ่งเข้าไปสับไปแหละ ก็เหมือนเดิมนะ ก็คือการที่สลับร่างเนาะ แล้วก็กระโดดเข้าไปฟัน แผล <laughs> เผาขนาดไหนดูยังมีไอ้บล็อกเหลี่ยมๆอยู่เลย <laughs> มันคือบล็อกมาร์กนะ เออ แล้วดูเอฟเฟกต์ดีไม่สวยเลยอะ เอฟเฟกต์เผาเวอร์ ดูเดี๋ยวดูมันโดดนะ แล้ว แล้วโดด โดดโคตรช้าเลย แล้วดูเอฟเฟกต์ แล้วยังมีไอ้บล็อกบล็อก บล็อก บล็อกตรงเนี้ย โอ้โห โคตรเชี่ย เดี๋ยวอัพต่อแล้วกันนะ ปึ๊บ โอเค ขั้นต่อไปเนาะ ชื่อท่าว่า Relentless Destruction เนาะ เออ อัพเลยแล้วกันเนาะ ปึ๊บ โอ้โห แล้ว circle โคตรใหญ่ ดูท่าดิ ปึ๊บ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ท่านี้เท่อยู่นะ ปึ๊บปึ๊บ ก็คือแอนิเมชันคล้ายๆกันหมดทุกท่าเลยเว้ย แต่มันจะเปลี่ยนแปลงแค่เอฟเฟกต์เนาะ ดูนะ ปึ๊บ ก็ยิงเป็นแสงไปก่อน แล้วก็เป็นระเบิดตุ้มตั้มตุ้มตั้มขึ้นนะ เฮ้ย ค่อนข้างเท่นะ ไหนดูอีกทีนะ ปึ๊บปึ๊บอืม นี่โหอย่างเท่ Mushroom Wall แต่ติดตรงที่มึงเผาเกินไปป่ะไอคือบล็อกบล็อก set เขาเรียกว่า set position ยังอยู่อ่ะนี่เห็นว่าสามบล็อกเลยเนี่ย <laughs> แม่งเผาเกิน โอเคก็อัพตันแล้วเนาะสำหรับเจ้า Saber นะ ก็ damage อัพตันของ Saber เนาะอยู่ที่สามล้านเจ็ดหมื่นเอ้ยสามล้านเจ็ดแสนดิเออสามล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเนาะ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่แปดวินะ แล้วก็ระยะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าเนาะก็คืออันนี้ damage รวมกับ category leader อะไรพวกนั้นแล้วนะเออ แล้วก็ซึ่งอ่า Saber ที่เรามีคือเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เนาะก็ประมาณนี้นะสำหรับเจ้า Saber เนาะเดี๋ยวเราไปดูเจ้าตัวต่อไปอย่าง Isagi แล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงเนาะไปแต่ Saber เอฟเฟกต์เผามากเออ ก็สำหรับโมเดลของเจ้า Isagi เนาะก็เป็นประมาณนี้นะ คือเป็นนักฟุตบอลเดาะบอลอยู่ทำไมบอลมันใสอย่างนี้วะ <laughs> คือมันมันเตะบอลล่องหนเหรอในเรื่องอะคือกูก็ไม่เคยดูบูล็อกเหมือนเดิมนะ เนี่ย ปรับตันมันมันก็ไม่มี texture นะ คืออะไรอะไม่เข้าใจ แล้วทำไมทำไมลูกตามันใหญ่จังวะ <laughs> ตรงหน้ามันอะดูดิ ลูกตาแม่งโคตรใหญ่เลยเดี๋ยวเออแต่แต่ตาแม่งใหญ่มาก ลูกตาแม่งโคตรใหญ่คือแบบ พอทำลูกตาใหญ่แล้วแบบหน้าแม่งโคตรใหญ่เลยเออ ก็คือโมเดลก็เป็นเหมือนจะเป็นนักบอลปะนักบอลที่มีอะไรดำๆรอบตัวก็ไม่รู้นะ กูก็ไม่เข้าใจนะ เออแล้วก็เตะเตะบอลล่องหนอยู่เนาะ เออแต่แต่ติดติดใจแค่เรื่องหน้ามันอย่างเดียวเลย คือลูกตามึงจะใหญ่ไปไหนอะเออ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับโมเดลนะ เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์กันเลยแล้วกันว่าจะเป็นยังไงเนาะไป ก็โอเคนะสำหรับ Isagi เนาะค่าวางอยู่ที่ห้าร้อยนะ เดี๋ยววางเลยนั่นปึ๊บ ก็สำหรับ Isagi เนาะ damage ต้นอยู่ที่ หกพัน นะ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ สี่ วิเนาะแล้วก็ระยะอยู่ที่ สี่สิบ นะ แล้วก็เลเวลที่เรามีของ Isagi เนี่ยคือเลเวลหนึ่งเนาะแล้วก็เปิดมาตีเป็นโคนนะเดี๋ยวดูท่าดิ ฮะ เดี๋ยวดูท่าก่อน อะไรอะคือสไลด์สไลด์อัดบอลเหรอ คืออะไรอะคือยังไง สไลด์ใส่บอลแล้วบอลล่องหนคืออะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรอะไม่เข้าใจอะเผาอีกแล้วเหรอ ก็เดี๋ยวอัพต่อแล้วเนาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคนะ ขั้นต่อไปเนาะชื่อท่าว่า accelerate kick เนาะเออปึ๊บก็เปลี่ยนการโจมตีเป็นแบบ circle นะอ๋อคราวนี้ก็เป็นการเตะลูกบอลเนาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลี้ยงบอลแล้วก็เตะไปนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอออันนี้ท่านี้เท่อยู่นะ เลี้ยงบอลแล้วก็เตะมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปียงปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปียงเออประมาณนี้เดี๋ยวอัพต่อแล้วกันปึ๊บโอเคขั้นต่อไปคือไฮบริดเนาะก็คือจะตีแอร์แล้วนะตอนขั้นนี้ นี่ก็จะตีแอร์ละ เฮ้ย เดี๋ยวมันเปลี่ยนท่าได้นี่หว่า คืออะไรอะ ก็คือกระโดดเตะนะ กระโดดเตะลูกบอล พุ่งไปเปี้ยง ก็เป็นการแบบว่ากระโดดขึ้นฟ้านะ แล้วก็เตะบอลพุ่งลงมาเนาะ มันมันเตะเร็วไปปะวะ รู้สึกแอนิเมชันมันค่อนข้างขัดใจอยู่นะ เออ ก็โอเค ขั้นสุดท้ายแล้วนะปึ๊บ ก็โอเคเนาะ damage อัพตันของเจ้า Isagi นะ อยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพัน เนาะ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ สี่ วินะ ระยะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะ แล้วก็พออัพตันก็ตีแอร์ด้วยนะ แล้วก็ตีเป็นทรง circle เนาะ ที่ค่อนข้างใหญ่อยู่นะ เออ ก็ Isagi ที่เรามีคือเลเวลหนึ่งเนาะ ซึ่งก็นั่นแหละอย่างที่บอกไปว่า มุม แอนิเมชันรู้สึกว่าค่อนข้างเผาไปหน่อยนะ เออ ทั้งๆที่มึงอ่ะเป็นตัวที่เขาแบบว่าโพส spoil กิฟใน Discord เลยเนาะ แต่ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ล่ะ ตัวขี้หมามากเลย เออ ก็มานี้นะสำหรับเจ้า Isagi เดี๋ยวเราไปดู Tohru กันต่อเลยเนาะว่าจะเป็นยังไงเนาะ ไป ก็โอเคนะสำหรับโมเดลของเจ้า Tohru เนาะ ก็เป็นประมาณนี้นะ เอาง่ายๆคือแม่ง เอาเอาง่ายๆคือโมเดลแม่งดีสุดเท่าที่ดูมาทั้งหมด ไอตัวที่ดูกันนะนะวันเนี้ย เออ คือโมเดลแม่งดีสุดอะเออ คือโมเดลไม่เหลี่ยมเตาะเกินนะ แล้วก็แบบสามมิติแบบจ๋าๆเลยอะดูดิ ทั้งกระโปรงมันทั้งชุดมัน ทั้งปลอกแขนอะไรของมันอะไรก็ไม่รู้ดูดิ ขนาดปีกยังขยับได้อะหางแม่งก็ยังขยับได้ ผมแม่งก็ขยับได้ เฮ้ยแม่ง อันนี้คือตัวโค้ดนะเว้ย ย้ำก่อนว่ามันคือตัวโค้ด ซึ่งแม่งโคตรเท่ เออ ก็โมเดล โมเดลดีดีมากอะเออเอาง่ายๆคือโมเดลแม่งดีมากอะสำหรับ Tohru อะเออ ก็ประมาณนี้ซะสำหรับโมเดลเนาะ เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์แล้วกันเนาะ ไป ก็โอเคนะสำหรับค่าวางของ Tohru เนาะ เปิดมาอยู่ที่ห้าร้อยนะ เดี๋ยววางแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ ก็โอเคนะสำหรับเจ้า Tohru เนาะ damage ต้นอยู่ที่ สี่พัน เนาะ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ หก วินะ แล้วก็ระยะอยู่ที่ ห้าสิบ นะ แล้วก็เปิดมาตีเป็น circle นะ และแถมวางปุ๊บมีสถานะคือ burn ด้วยนะ เออ อันนี้คือเจ๋งนะ แต่ไม่เข้าใจอย่างเดียวว่าทำไมถึงเป็นธาตุสายฟ้า ทั้งๆที่มังกรควรเป็นธาตุไฟนะ เออ ก็โอเคนะสำหรับท่าแรกของเจ้า Tohru เนาะ ก็เหมือนเป็นการแบบพ่นไฟนะ ใช่ไหม ใช่แหละ แต่เหมือนทำไมเอฟเฟกต์ไฟมันขึ้นที่บนหัววะ ไม่เข้าใจ เดี๋ยวดูนะ เนี่ย คือโมเอฟเฟกต์ไฟมันเหมือนมันโผล่ขึ้นมาจากประมาณตรงเนี้ย ตรงเมาส์เนี่ยเห็นปะ จริงๆมันควรให้มันอยู่ตรงปากมันปะวะ ทำไมมันขึ้นมาอยู่ตรงประมาณตรงเนี้ย ไม่ <laughs> เข้าใจวะ เอาจริงกูก็เคยดูเรื่องนี้แหละ แต่ว่ามันนานมาแล้วไง ก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะ เออ ก็เดี๋ยวอัพต่อแล้วกันนะ โอ้ ขั้นต่อไปเพิ่มตำแหน่งแค่หกพัน อย่างว่านะมันตัวฟรีอ่ะ เออ ปึ๊บ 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 โอเค ขั้นต่อไปเนาะ ชื่อท่าว่า Flame Lash นะ เออ ปึ๊บ เหมือนท่าจะเปลี่ยนด้วยนะใช่ไหม ยังไงอะ ไหนดูท่าดิ โอ้โห คุณพี่เอ้ย แอนิเมชันโคตรกาก ไหนดูดิ โอ้โห คือ particle อ่ะ มันสวยเว้ย แต่แอนิเมชันแม่งโคตรกังอ่ะ ดูดิ ดูดิ แม่งโคตรนิ่งอ่ะ เดี๋ยวดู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 แอนิเมชันมานะ อู้อะไรอ่ะแอนิเมชันคือแบบโคตรเชี่ยเลย โอ้โห พี่เอ้ย particle อะทำสวยแต่ว่า แอนิเมชันแม่งไม่ไหวว่ะ เออ ก็เดี๋ยวอัพต่อแล้วนะ ปึ๊บ โอเคขั้นต่อไปเป็นขั้นไฮบริดเนาะ ก็คือจะตีแอร์แล้วนะ ดูซิเปลี่ยนท่าไหม ไม่เปลี่ยนเว้ย คราวนี้เป็นไฟสีฟ้านะ ก็คือท่าคล้ายๆเดิมนะ แต่เปลี่ยนไฟเป็นสีฟ้า อุ้ย เห็นแอนิเมชันแล้วขัดใจมากๆเลย เออ นั่นแหละ เปลี่ยนเป็นไฟฟ้าแทนนะ เออ ก็เดี๋ยวอัพต่อแล้วนะ ปึ๊บ โอเคนะ ขั้นต่อไปเนาะ ชื่อว่า True Fire Flame นะ เอ้ยดิ ไม่ใช่ True Fire Flare เออ อัพไปแล้ว ปุ๊บ ก็คงตีเป็นโคนเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวดูท่าดิ เอ้า ก็คือไอ้ท่าไฮบริดนั่นแหละ ก็คือไฟฟ้า โอ้ พี่เอ้ย Tohru กูสาชมมึงว่าโมเดลเท่ ก็ damage อัพตันของเจ้า Tohru เนาะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน นะ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ หก วิเนาะ ระยะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า อัพตันตีแอร์นะ แล้วก็เปลี่ยนการโจมตีเป็นแบบทรงโคนเนาะ แล้วก็ติด burn ด้วยนะ เออ แล้วก็ Tohru ที่เรามีคือเลเวลหนึ่งเนาะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเจ้า Tohru ก็คือแอนิเมชันกลาง particle สวย โมเดลสวย นั่นแหละ ตามนั้น ก็โอเคนะ จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้าตัวละครทั้งสามตัวในอัปเดตใหม่อย่างเจ้า Saber Isagi แล้วก็ Tohru นะ ก็อย่างที่บ่นไปเนาะว่าแอนิเมชันกังมาก คือเอาง่ายๆอ่ะ ตัวที่อัปเดตมาในสามตัวเนี้ย คือแอนิเมชันแม่งเผาจัดๆอ่ะ เออ โดยเฉพาะ Isagi นะ Isagi เอาจริงๆแอนิเมชันแม่งเผาทุกตัวในสามตัวเนี้ยมึงคือมึงเผาหมดอ่ะ คือมันแย่เว้ย มันแย่มากอ่ะ แต่ particle อ่ะสวย ส่วนเรื่องโมเดลอ่ะ เรายกให้ Tohru เนาะ ไอ้โมเดลของ Tohru กับเจ้า Saber อ่ะ คือผ่านนะ ส่วน Isagi ไม่อ่ะ ยังไม่ผ่านอ่ะ มึงไม่ผ่านตั้งแต่ลูกตามึงใหญ่เบลอเธออย่างเงี้ยแล้วนะ เออ ก็นั่นแหละนะ มันความคิดส่วนตัวนะ คือกูว่า patch นี้ยังไม่ผ่านว่ะสำหรับไอ้สามตัวเนี้ย แต่ถ้าเรื่อง waifu เออ นั่นแหละ คือยกให้ Tohru ไปซะ เออ นั่นแหละประมาณนั้นเนาะ เห็นมันบอกเห็นเขาบอกว่าไอ้ Tohru เนี่ยเป็น meta ลงลง raid marine อะไร raid น้ำอะไรพวกนี้เนาะ เออ ก็ประมาณนั้นแหละนะ ก็ถามว่าผิดหวังไหมสำหรับ ไอ้สามตัวนี้ก็ค่อนข้างผิดหวังอยู่นิดนึงเนาะ เออ แต่ให้อภัยได้เพราะว่าโมเดล Tohru มันโก๋แค่นั้นแหละ เออ ก็มานี้นะสำหรับคลิปในวันนี้เนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่าไอ้ตัวไข่ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะจะแก้มือให้ไอ้สามตัวนี้ได้ไหมเนาะ ก็คลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกัน ไปละ บาย